สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ มีกำลังแรงนะคะ ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรค่ะ สำหรับอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และอ่าวไทยตอนล่างค่ะ ก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วยค่ะ อันหนึ่ง พายุไซโคลนยาอัสที่ปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนบนนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศอินเดียตอนบนในวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ และคลิปนี้นะคะ นุ้ยก็จะมาบอกเพื่อนๆ ถึงวันที่คาดว่าจะมีฝนตกเนี่ยนะคะ ว่ามีวันไหนบ้าง แต่นี่ก็เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะคะ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหน อำเภอไหนก็เขียนมาบอกได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ และเขียนเข้ามาคุยกันได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปของนุ้ยมีประโยชน์ให้กับเพื่อนของเพื่อนๆก็แชร์ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วนะคะ สิบห้า ลมตะวันตกเฉียงใต้ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ตอนเที่ยงคืนก็มีฝนตกนะคะ ถึงตีห้าเลยค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร เที่ยงถึงห้าโมงเย็น ห้าจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอน แปดโมงเช้านะคะ ถึงสี่โมงเย็น แล้วก็ตอนห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาถึง สี่ มิถุนาค่ะ ที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีฝนตกละอองนะคะ ตอน เจ็ดโมงเช้าค่ะ และก็ตอน สามทุ่มถึง ห้าทุ่ม ปริมาณฝนตอน เจ็ดโมงเนี่ย ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร สามทุ่มถึง ห้าทุ่ม ไม่ได้ต่างกันนะคะ แค่ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนเที่ยงถึงบ่ายสองค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาถึง สาม มิถุนาค่ะ ที่อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกตอน แปดโมงถึง สามทุ่มนะคะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ มีฝนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาถึง สี่ มิถุนาค่ะ ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอน สิบเอ็ด โมงเช้า มีฝนตกตอน สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสองค่ะ ตกอีกทีก็ตอน หนึ่งทุ่ม ปริมาณฝนถึงเที่ยงนะคะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่ายสอง ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ตอน หนึ่งทุ่มนะคะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตั้งแต่ตอนตีห้าถึงเก้าโมงเช้าค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สิบเอ็ด โมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ มีฝนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาถึง สี่ มิถุนาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงานะคะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ฝนช่วงนี้ก็จะตกแบบทั้งวันทั้งคืน ตกข้ามวันข้ามคืนกันไปเลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงบ่ายสามโมงนะคะ ตกอีกทีตอนหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้เลยค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง สามจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่ายสาม หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนอยู่แล้วนะคะ เพราะบอกว่าถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้ค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาถึง สี่ มิถุนาค่ะ ที่อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้อีกเหมือนกันค่ะ ตกแบบข้ามวันข้ามคืนกันไปเลยนะคะ ปริมาณฝนถึงเที่ยงวันเนี่ย เก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็นนะคะ สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ สี่จุดห้า มิลลิเมตร มีฝนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาถึง สี่ มิถุนาค่ะ ที่อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ มีฝนตกตอน สิบโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ตอน สามทุ่มถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้เหมือนกันค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง หกจุดแปด มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น แปดจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ตอน สามทุ่มถึงเที่ยงคืนวันนี้ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร มีฝนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาถึง สี่ มิถุนายนค่ะ จบพยากรณ์อากาศภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย